เย้ในที่สุดตอนนี้ฉันก็วาดรูปคนที่นายสงสัยว่าเป็นพี่ชายฝาแฝดของนายที่ชื่อจูเลียสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เย้ดีใจจังเลย เออว่าแต่ขั้นตอนต่อไปเนี่ยฉันต้องทำยังไงนะ เอ้านายไม่ได้เตรียมการหรอกเหรอ นี่จะบอกให้นะ จะมานั่งวาดหลายๆรูปมันก็ไม่โอเคหรอก ฉันว่าเราต้องไปหาร้านซีล็อกทำสำเนารูปนี้เอาไว้เนาะ แล้วเราก็จะเอาไปแขวนหรือว่าไปแปะกาวติดไว้ตามสถานที่ต่างๆ เผื่อที่ว่าใครมาเจออ่ะ จะได้จำได้จะได้บอกเราได้ไงล่ะ เออเป็นความคิดที่เยี่ยมมากเลยนะ ว่าแต่ทำซีล็อกทำกี่อันเนาะ เมืองนี้ก็ใหญ่ออก ฉันว่าทำสักล้านหนึ่งเลยดีไหม โอ๊ยนายจะบ้าเหรอ ทำล้านหนึ่งเราจะไปมีตังจ่ายค่าซีล็อกได้ยังไงล่ะ ฉันว่าทำสักยี่สิบอันก็พอแล้วนะ แล้วเราก็มาแบ่งกันนะว่าเราจะเอาไปแปะที่ไหนดี นายคิดว่าไงโอเคไหม เออโอเคมากเลยแหละฮันน่าโอ้ยฉันต้องขอบคุณเธอมากจริงๆนะ เอ๊ะทำอะไรกันอยู่อะคะ ขอเอมม่าเล่นด้วยด้วยคนสิ วาดรูประบายสีกันอยู่เหรอ อ๋อเปล่าจ้า พี่กำลังตามหาคนที่พี่คิดว่าเป็นพี่ชายฝาแฝดของพี่ไงล่ะ เออเรายังไม่ได้บอกเอมม่ากันเลยเนาะ โอ้ยงั้นเอมม่าขอเล่นด้วยคนได้ไหมคะ น่าสนุกจังเลยอะตามหาพี่ชายฝาแฝดของพี่จูเลียน เอ๊ะ เอมม่ารู้แล้วว่าตามหายังไงดี เดี๋ยวเอมม่าจะไปถามป๊าป๊ากับมาม่า ป๊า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 มาม่าอุ๊ยเอมม่ากลับมานี่ก่อนนะ เอมม่ากลับมานี่ก่อน ไม่ได้นะ พ่อกับแม่จะรู้ไม่ได้นะเรื่องเนี้ย อืม เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่เข้านะสิ เราต้องเก็บเรื่องเนี้ยไว้เป็นความลับขั้นสุดยอด จะบอกให้คุณพ่อหรือคุณแม่รู้ไม่ได้นะจ๊ะ ใช่ค่ะ เอมม่าจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้นะจ๊ะ อ้าวหรอกเหรอ เอมม่าไม่รู้นี่นา แต่เอมม่าอยากมีส่วนร่วมในการตามหาด้วยนี่ งั้นฉันว่าเราแบ่งหน้าที่กันอย่างนี้ดีไหม เอมม่าก็คอยตามหาพี่ชายจูเลียนที่ชื่อว่าจูเลียสคนนี้ โดยจะเอาสำเนาก๊อปปี้เนี่ยไปแปะตามที่ที่เอมม่าคิดว่าเอมม่าพอจะแปะได้อะเนาะ ส่วนจูเลียนนายก็ไปแปะตามโรงเรียนอนุบาล ส่วนฉันจะไปแปะตามโรงเรียนประถมของฉันเอง โอเคนะ พวกเราตกลงกันแล้วนะ โอเคโอเค เยี่ยมมากเลย เอาล่ะ เริ่มปฏิบัติการได้ ส่วนฉันวันนี้ฉันก็มีภารกิจต้องไปโรงเรียนอนุบาล เออ คุณครูฮะ ผมอยากจะแปะอันนี้ฮะ แปะตรงไหนได้บ้างเหรอคะ เอ๊ะ อันนี้มันคืออะไรเหรอจ๊ะ อืม ตามหาเด็กผู้ชายคนนี้ตามหาทำไมกันน่ะ เออ คือว่าเด็กผู้ชายคนนี้ อ๋อ เป็นเพื่อนสนิทของผมอะฮะ ผมจำบ้านเขาไม่ได้ หาเขาไม่เจอก็เลยไม่รู้ว่าต้องหายังไงแล้ว อ๋อ งั้นเดี๋ยวคุณครูจะช่วยตามหาเองนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวคุณครูจะนำไปแปะไว้ตรงบอร์ดในโรงเรียนของเรา เนาะ เผื่อว่าเด็กคนไหนเห็นก็จะได้มาบอกพวกเรา ขอบคุณมากเลยครับคุณครู โอ้ยผมต้องวานรบกวนหน่อยนะครับ เนี่ยเอาไปแปะหมดเลยครับ ทั้งหมดหลายๆแผ่นนี้เลย โอ้ค่อยยังชั่วแล้วสิ อืม เอวันนี้ วันนี้ต้องรีบตื่นเช้าเพราะเรามีปฏิบัติภารกิจตามหาพี่ชายฝาแฝดของพี่จูเลียน รีบออกจากเตียงเลยดีกว่า เอว่าแต่ ฉันจะไปแปะที่ไหนอะฉันแปะที่บ้านก็ไม่ได้แน่เลยอะฉันว่าฉันไปตามหาเองดีกว่า เอาพี่ฮันนาไปโรงเรียนแล้วนี่ พี่จูเลียนก็ไม่อยู่อะแล้วฉันจะตามหายังไงคนเดียวล่ะ นี่ฉันจะไปบอกแม่ก่อน เฮ้ยไม่ได้สิ บอกแม่ไม่ได้ทุกอย่างเป็นความลับ เออคุณแม่คะ อ้าวว่าไงจ๊ะเอมม่าตื่นแต่เช้าเลย วันนี้ตั้งใจจะไปไหนหรือเปล่าจ๊ะลูก เออคือว่าหนูจะไปตามหา เอ้ยไม่ใช่ อืม ถ้าไปตามหาจะตามหาที่ไหนดีนะ ไปเดินห้างดีไหมเผื่อจะเจอ แม่คะแม่คะวันนี้หนูอยากไปเดินห้างขึ้นมาค่ะ เนี่ยหนูจะไปจะไปตามหา เอ้ย จะไปเดินเล่นในห้างสรรพสินค้า แม่พาหนูไปหน่อยนะ หน่อยนะ หน่อยนะ อ้าวโอเค เดี๋ยวแม่พาไปนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วง ตามแม่มาเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปเดินห้างกัน ว่าแต่จะไปดูอะไรนะลูก หนูก็ไม่รู้อะค่ะ อืม เนี่ยเรามาถึงห้างกันแล้วเนาะ หนูว่าเราไปทางโน้นดีไหม ไปชั้นบนดีกว่า ที่ที่มีสนามเด็กเล่นในห้างน่ะ ชั้นบนสุดเลย แม่ตามหนูมา หนูจำได้ครั้งที่แล้วเราเคยไปกันแล้วนะคะ เราต้องขึ้นลิฟต์กันไป อ่าโอเค ชั้นบนสุดชั้นห้านะจ๊ะ นี่ไงถึงแล้ว ดีใจจังเลย ดูสิมีเด็กเต็มไปหมดเลย เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้หน้าตาคุ้นๆแฮะ พ่อฮะพ่อฮะผมอยากได้แผ่นเซิร์ฟบอร์ดเซิร์ฟไว้เล่นในทะเลอะฮะ โอ้ยไม่ได้นะจ๊ะลูก นี่เด็กผู้ชายคนนั้น หน้าตาเหมือนพี่จูเลียนเลยอะเหมือนเด๊ะเลยจริงๆด้วย ต้องใช่พี่ชายฝาแฝดนี่แน่เลย เฮ้ย ว่าแต่ฉันต้องทำยังไงต่อนะ ฉันไม่ได้เตรียมแผนการไว้ด้วยนะสิ เอ๊ะแล้วฉันต้องบุกไปหาเขา ฉันต้องทำยังไง อ้าวลูกเล่นเสร็จหรือยังล่ะจ๊ะลูก เอมม่า เดี๋ยวแม่ต้องไปห้องน้ำก่อนนะปาปาไปเข้าห้องน้ำกันวันนี้เรายังไม่ได้ชิงช่องกันเลยนะเฮ้ยหนูไม่อยากไปอ่ะ ตามแม่มาเดี๋ยวนี้เลยอุ้ยคุณแม่หนูยังไปตอนนี้ไม่ได้นะคะ หนูยังไปตอนนี้ไม่ได้